สวัสดีค่ะ student ในชั่วโมงนี้เรามาพบกับรายวิชาคัดไทยกันนะคะ ซึ่งในรายวิชาคัดไทยนั้นเป็นการฝึกให้ student ได้ฝึกการคัดตัวหนังสือให้สวยงามค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ student เตรียมสมุดคัดไทยขึ้นมาค่ะ ซึ่งสมุดคัดไทยจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ และด้านในจะมีตารางเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับการคัดไทยในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะคัดสำนวนไทยกันค่ะ สำนวนไทยที่เราจะคัดกันในวันนี้ก็คือ แกว่งเท้าหาเสี้ยนค่ะ ซึ่งสำนวนไทย แกว่งเท้าหาเสี้ยน มีความหมายว่า คนที่ชอบรนหาที่ หาเรื่องใส่ตัว ไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น โดยไม่จำเป็น จนตัวเองได้รับความเดือดร้อนค่ะ Teacher มีตัวอย่างสำนวนไทย แกว่งเท้าหาเสี้ยน มาให้ student ได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ แกว่งเท้าหาเสี้ยนแท้ๆ อยู่ดีไม่ว่าดี ไปช่วยตำรวจจับโจร จนตัวเองต้องโดนลูกหลงเกือบเอาชีวิตไม่รอด นี่คือความหมายและตัวอย่างของสำนวนไทยนะคะ เมื่อเราทราบความหมายของสำนวนไทยที่เราจะคัดกันในวันนี้แล้วนะคะ ต่อไปให้ student เปิดสมุดคัดไทยขึ้นมาค่ะ แล้วให้ student เขียนสัปดาห์ที่ วันที่ และครั้งที่ค่ะ สำหรับการเขียนสัปดาห์ที่ วันที่ และครั้งที่นั้น เราจะเขียนนอกเส้นแดงกันนะคะ สัปดาห์ที่ก็คือสัปดาห์ที่ สิบห้า ค่ะ และสำหรับวันที่ให้ student เขียนตามวันที่ student เรียนคัดไทยเลยนะคะ และเขียนครั้งที่ สิบห้า ค่ะ เมื่อ student เขียนสัปดาห์ที่ วันที่ และครั้งที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่มคัดบรรทัดแรกกันเลยค่ะ สำหรับบรรทัดแรกนั้น เราจะคัดกันที่บรรทัดที่สองค่ะ นับจากด้านบนลงมาค่ะ และเว้นจากเส้นแดงไปสามช่อง เขียนตัวแรกขึ้นมาค่ะ คัดตามหลักสารศาสตร์เลยนะคะ เมื่อ student คัดสำนวนไทย แกว่งเท้าหาเสี้ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ student เว้นช่องว่างไปสามช่องค่ะ เขียนตัวเลข สิบสี่ เป็นตัวเลขไทยค่ะ สำหรับตัวเลขไทย เราจะใช้ทั้งหมด ห้า ช่องนะคะ เมื่อ student คัดตัวเลข สิบสี่ เป็นตัวเลขไทยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ student เว้นช่องว่างไปสี่ช่องค่ะ และให้ student คัดตัวเลข สิบสี่ เป็นตัวเลขอาราบิกค่ะ สำหรับตัวเลขอาราบิกนั้น เราจะใช้ทั้งหมด สาม ช่องนะคะ เมื่อ student คัดบรรทัดแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว บรรทัดที่สอง เราจะเว้นลงไปสองบรรทัด และคัดบรรทัดที่สามเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะเว้นจากเส้นแดงไปสามช่องค่ะ เมื่อคัดสำนวนไทยเสร็จแล้วก็เว้นไปสามช่อง เขียนตัวเลขไทย และเว้นไปอีกสี่ช่อง เขียนตัวเลขอาราบิกค่ะ แบบตัวอย่างเลยนะคะ สำหรับสำนวนไทย แกว่งเท้าหาเสี้ยน เลขสิบสี่ไทย เลขสิบสี่อาราบิก เราจะคัดหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ เมื่อ student คัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ถ่ายรูปส่งงานที่โน้ตส่งงานของตัวเองด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้ teacher อยากให้ student ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ